คุณผู้ชมครับเราจะเห็นคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ตั้งใจกุศลแรงกล้านะครับบินไปบวชไปปฏิบัติธรรมกันที่อินเดียและเนปาลนะครับโดยเฉพาะเนี่ยแหละฮะโครงการนี้ก็จะพาคนไทยที่มีกุศลแรงกล้านะครับบินไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดียนะครับวันนี้พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำหนดการอะไรต่างๆรวมถึงผลบุญที่ได้บินไปปฏิบัติธรรมที่นู่นด้วยนะครับวันนี้กราบนิมนต์พระครูวิบูลย์พัฒนกิจเจ้าวาดวัดหัวกระบือปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับกราบนิมนต์
จ้าเจริญพรจ้า
ครับ
นิมนต์ค่ะ
จ้า
หลวงตาครับขออนุญาตเริ่มต้นเพราะว่าคนไทยจำนวนมากเลยมีความเชื่อมีความศรัทธาที่อยากจะบินไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์
เจริญพรจ้า เจริญพร จ้าจ้าเจริญพรจ้า
ทรงปฏิบัติธรรม
คือชาวพุทธทุกคนน่ะมีความใฝ่ฝัน
เจริญพร จ้า
ใช่
ว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากจะไปสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานไงอย่างน้อยไปสัมผัสสักนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับหลวงตาฮะอย่างนี้เรียกเป็นความเชื่อความศรัทธาหรือว่าจริงๆแล้วเราบวชที่ไหนเหมือนกันหรือต้องไปที่นั่นครับ
เจริญพร การบวชเนี่ยเราเรียกว่าบวชเป็นพุทธบุตรบุตรเจ้าจะบวชที่ไหนก็ได้แต่ว่าการที่เราจะมีโอกาสไปบวชที่ ต้นกำเนิดของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากหรือหาได้ยาก เพราะว่าสถานที่นั้นหรือประเทศอินเดีย เป็น ต้นกำเนิดของพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าทรง ประสูติเสด็จดับขันธปรินิพพานหรือทรงบรรลุธรรมณที่ประเทศอินเดียฉะนั้นท่านผู้ใดที่มีโอกาสญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้โยมท่านมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะเอาเราอาจจะเคยบวชแล้วที่ประเทศไทยแต่ว่าการที่จะไปบวชที่ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากหาได้ยากเจริญพร
ครับ ครับหลวงตาครับเนี่ยฮะอย่างโครงการที่ผมอ่านรายละเอียดเนี่ยนะฮะโครงการบรรพชาอุปสมบท 93 รูป
เจริญพร
ถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสครบรอบ 146 ปีต้นพระศรีมหาโพธิ์
เจริญพร
146 ปี
จะเจริญพรแล้วก็เป็นการบวชเพื่อถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเราหรือสมเด็จแม่ของแผ่นดินซึ่งพระองค์ทรงเสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้วก็ตามแต่เราท่านทั้งหลายยังมีพระองค์อยู่ใน เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมในจิตในใจตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้นในโอกาสนี้โยมเราได้มีโอกาสบวชที่ประเทศอินเดียด้วยแล้วก็บวชเพื่อถวายพระกุศลแด่พระองค์ด้วยฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากเราจะได้เดินทางไปยังสถานที่ประสูติเสด็จ ตรัสรู้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วยังเดินทางไป ยังประเทศเนปาลแล้วก็โยม ประการหนึ่งเราจะได้ไปชมสถานที่ที่อะไรล่องเรือไปเราจะลงชมการเผาศพที่ประเทศอินเดียเนี่ย
ครับ
2,000 กว่าปีไฟตรงนั้นไม่เคยดับจุด ติดตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้น ท่านที่มีโอกาสเนี่ยเชื้อเชิญเจริญพรนะไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
เพราะว่าบางคนบางท่านเนี่ยไม่เชื่อถึงเรื่องว่าพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ประการใดแต่ถ้าไปที่นั่นแล้วโยมจะทราบได้ว่าสถานที่นั้นเป็นสิ่งที่มีจริงเกิดขึ้นจริงหลวงตาไปมาเนี่ย 4 ครั้งแล้วตั้งแต่พ้ .ศ.
โอ
2522
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่เจริญแต่เดี๋ยวนี้โยมประเทศอินเดีย ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาไป สักการะบูชาไปสวดพุทธมนต์และเจริญพุทธมนต์ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยเป็นจำนวนมากต้องรอเข้าคิวนะเจริญพรฉะนั้นมีโอกาสคราวนี้โยมอย่าพลาดโอกาสอันดีงามนี้เสียก็ขอเจริญพร
อืม ครับกำหนดการอันนี้ผมขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์ก่อนเนิ่นๆเลย
จ้าเจริญพรจ้า
นะหลวงตาฮะเพราะว่าบางคนก็จะได้เคลียร์งานเคลียร์ธุระ
จะได้เคลียร์งานเตรียมมาจ้ะ
ใช่ครับก็ช่วงมีนาคมนะครับ
เจริญพร
7 มีนาคมถึง 15 มีนาคม 69
เจริญพร
ปีหน้านะฮะอันนี้ก็เท่ากับว่า
69 นี่เลขสวยนะ
มี 9 วันเนาะ
9 วันเจริญพรจ้ะ
ใช่ไหมฮะเราจะได้ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นเต็มๆ9วัน
ไป ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตมาปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ เราสมควรอย่างยิ่งที่จะได้มีโอกาสได้ไปเจริญพร
เอ๊ะขออนุญาตนะฮะแล้วทางหลวงตาไปด้วยไหมฮะ
ก็ต้องไปด้วยเพราะว่าเราเป็นต้นเหตุกับร่วมกับประเทศ เจ้าคุณที่ประเทศอินเดีย
อืมอ๋อ
ท่าน ร่วมกับไทยทีวีทางกองทัพบกช่อง 5นี้ด้วยเจริญพร
ใช่ครับหลวงตาฮะเนื่องจากกำหนดที่เราจะไปเนี่ยมีนาคมเป็นช่วงที่ปิดเทอมกันพอดี
เจริญพร
ไม่แน่ใจว่าอย่างสามเณรเราไปได้ไหมหรือว่าจริงๆหรือแบบคู่พ่อลูกอย่างเงี้ยฮะ เราสามารถ
ติดตามได้แต่ก็มีการ
อ๋อเป็นติดตาม
อืม
บวชชีด้วยนะบวชชีคือบวชปฏิบัติธรรมจำนวนรู้สึกจะ15ท่านนะ
อ๋อมีบวชชีด้วย
บวชชีด้วย
แล้วก็บวชพระแต่ถ้าเป็นเด็กเป็นลูกจะสามเณรนะเป็น
บวชพระ พ่อแม่ปู่ย่าตายายจะติดตามไปด้วยก็ได้แล้วก็จะได้ไปอะไรไปดู ให้เห็นว่านี่ต้นกำเนิดพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีจริงตั้งแต่อดีตกาลนะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เมคอัพขึ้นมาว่านี่พุทธเจ้า หลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยมีจริงหรือไม่ประการใดเรามาเขียนขึ้นหรือไม่ประการใดนี่เป็นต้นกำเนิดที่มีจริงได้ไปดูเห็นสถานที่ที่สถานที่นั้นเจริญพร
อืม ครับ
ขออนุญาตถามหลวงตานิดนึงค่ะ
เจริญพร
อย่างสมมุติว่าบวชแล้วเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ไหนบ้างคะหลังจากบวชเสร็จจะต้องมี กิจกรรมหรือจะต้องมีภารกิจทางสงฆ์ที่จะต้องปฏิบัติอะไรบ้างคะ
เจริญพรก็บวชเสร็จแล้วก็จะมีไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาณที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระองค์ตรัสรู้แล้วก็ยังจะเดินทางไป
ค่ะ
จะมี สถานที่ต่างๆที่ตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาแล้วก็แสดงสถานที่ปรินิพพานแล้วก็ไปอีกหลายแห่งหลายที่ที่
อืม
เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาเจริญพร
ครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าตามกำหนดการนะฮะ9ถึง14ก็จะมีการเดินทางจาริกแสวงบุญด้วย
จาริกแสวงบุญด้วย
นะฮะไปพาราณสีราชคฤห์ลุมพินีวันกุสินาราเวสาลีนา
แล้ว จ้ะ จ้ะ เจริญพร จ้ะ
อืม
ลันทา
โอ้เยอะมาก
แล้วจะได้ไปดูสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้านะเป็นสถานที่พุทธองค์อยู่สถานที่ไม่ใหญ่โตนักหลวงตาไปเนี่ยต้องไปทุกคนไปจะต้องไปสถานที่ที่นั้นด้วยเจริญพรแล้วก็จะต้องไป
โอ้
ลงเรือชม แม่น้ำลงเรือชมอาการเผาศพ
ครับ
สถานที่นั้นด้วยเจริญพร
ที่แม่น้ำคงคาไหมคะ
แม่น้ำคงคา
อ๋อแม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคาเนี่ยน้ำ ใสไปทางเดียวแล้วก็โยมเขาเอาศพไปเผาแต่ ชาวพื้นที่นั้นเขาก็ไปอาบน้ำดำหัวเอาน้ำขึ้นมาใช้แต่ไม่มีเชื้อโรคเป็นสิ่งมหัศจรรย์เจริญพร
อืม อืมนะฮะคือถ้าดูกำหนดการคร่าวๆเนี่ยนะฮะ7ถึง15มีนาคมใช่ไหมฮะแต่ว่าวันที่6มีนาคมเนี่ยจะมีพิธีปลงผมนาคก่อน
อืมค่ะ
ที่วัดหัวกระบือ
ไปที่วัดก่อน
นาคทั้งหมดจะต้องไปพักที่วัดหัวกระบือปลงผมที่นั่นแล้วก็ฝึกซ้อม ขานนาคที่จะกล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทณที่วัดหัวกระบือก่อน
ครับ
ในวันที่6 เจริญพร
วันที่ 6เจอกันที่วัดหัวกระบือ
วัดหัวกระบือไปพร้อมกันที่วัดหัวกระบือไปโยมมีโอกาสไปร่วมปลงผมนาคกันณที่วัดหัวกระบือหรือว่า
อืม
อืม
ไปร่วมเป็นเจ้าภาพนาคเจ้าภาพไตรเจ้าภาพเครื่องบวชทั้งหลายทั้งปวงหรือจะบวชเนี่ยบวช93นาคเนี่ยหลวงตาได้ทำประชาสัมพันธ์ว่าโยมเรามีกำลังน้อยบวชนาคละ1
อืม
บาท1 บาท93นาค93 บาทหรือโยมอายุ50เป็นเจ้าภาพสัก59ให้เกินอายุสัก9 บาท
อืมอืมอืม
เราได้บวชนาคถวายพระราชินีและบวชที่ประเทศอินเดียเนี่ยโยมเป็นสิ่งที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะมีโอกาสได้สร้างบุญกุศลอย่างนี้เจริญพร
อืมนะฮะปลงผมนาคที่วัดหัวกระบือวันที่6วันที่7 มีนาคม
จะฝึกซ้อมขันนาคที่นั่นและ7 มีนาคมก็จะมีรถไปรับนาคทั้งหมดไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเจริญพรแล้วก็เดินทางไปยังประเทศอินเดียต้นกำเนิดพุทธศาสนาเจริญพร
ครับ อา ครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งวันที่8มีนาคมคือเนี่ยแหละฮะพิธีบรรพชาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา
เจริญพรโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณที่วัดไทยนะวัดไทยในประเทศอินเดียเจริญพร
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอบวชเสร็จแล้วอย่างเงี้ยสึกที่นั่นเลยไหมคะหรือกลับมาสึกที่ประเทศไทย
อืม
ก็รู้สึกว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณจะให้ลาสิกขาที่นั่นเลยจะสะดวกกว่า
คะ
อืม
แล้วก็กลับมาก็เป็นหน้าเป็นชาวบ้านธรรมดา
อืม เป็นทิศ
เป็นทิศแล้วจะเป็นบัณฑิต
<chuckles> ค่ะ
เออ
แล้วจะ
ค่ะ
คนจะเป็นบัณฑิตได้ต้องบวชบวชแล้วจะเรียกศึกมาเรียกบัณฑิตหรือบัณฑิตจะ
ค่ะอ๋อค่ะ
มีความผู้รู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเจริญพร
ครับก็คือวันที่สึกก็คือวันสุดท้ายของทริปนี่แหละ
วันสุดท้ายเจริญพร
15 มีนาคม 69 ทำพิธีลาสิกขาที่วัดไทยพุทธคยาและจากนั้นในวันเดียวกันก็เดินทางกลับ
เจริญพร เจริญพร ก็เดินทางกลับประเทศไทยเจริญพร
ประเทศไทยเลย แต่ผมเห็นมีอีกวันหนึ่งวันที่16วันรุ่งขึ้นเนี่ยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดหัวกระบือ
เจริญพร
ใช่ไหมฮะ
จะเจริญพรที่เจริญที่อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400 ตารางวาขณะนี้ วัดหัวกระบือสร้างอุโบสถหลังใหม่แทนอุโบสถหลังเดิม3 ชั้นแล้วก็ เนื้อที่1 ไร่วัดที่จะสร้างอุโบสถเนื้อที่1 ไร่เนี่ยหายากและเป็นอุโบสถ3
ครับ
ชั้นเจริญพร
เพราะฉะนั้นถ้า ท่านผู้ชมสาธุชนที่ดูรายการเราอยู่ถ้าอยากจะไปร่วมบุญนะฮะไปบวชที่พุทธคยาที่อินเดียถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวง
เจริญพร เจริญพร
93 รูป
93 รูปเท่ากับพระชนมายุของสมเด็จแม่ของเราเจริญพร
ครับก็สามารถวางแผนแล้วก็ติดต่อไปก่อนได้เลยณตอนนี้เป็นต้นไป
ติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยบริษัทห้างร้านญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธา ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นเจ้าภาพบวชนาคโยม
ครับ
นาคละ1 บาทดังที่หลวงตาได้กล่าวแล้ว
อืม
93 นาคเป็นสิ่งที่หาได้ยากจะบวชแล้วไปบวชอินเดียมากๆอย่างนี้เป็นไปได้ยากเจริญพรแต่ว่าคราวนี้เราทำได้เจริญพร
เราเรียกงานบุญใหญ่
เป็นงานบุญใหญ่แล้วก็ไม่ใช่บุญธรรมดาบุญถวายองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์นี่เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกท่านไม่ควรพลาดโอกาสดีงามมีเสียก็ขอเจริญพร
ใช่ไหมครับ อืม ครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามหมายเลขตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
เจริญพร
สุดท้ายครับอยากจะให้หลวงตาครับได้ฝากถึงเรื่องของการทำบุญทำกุศลโดยเฉพาะการเข้าร่วมกับโครงการบรรพชานี้ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้มีโอกาสนะฮะเป็นโอกาสอันดีอันสูงสุดของพวกเรา จวงชนชาวไทยทั้งชาติและแม้แต่จะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ไปร่วม สนับสนุนในการบรรพชาอุปสมบทบวช นาคหมู่จำนวน 93 รูปเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของเรานะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีตอบแทนพระคุณของท่านเพราะพระองค์แผ่บารมีปกป้องคุ้มครอง ประเทศชาติศาสนาและก็ปวงชนชาวไทยพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูพระองค์ไม่ได้ทรงรังเกียจแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองรักษาพวกเรามาโดยตลอดก็ขอเจริญพร
ครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถาม ทางหมายเลขแล้วก็ช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะฮะโครงการบรรพชาอุปสมบทจำนวน 93 รูปถวายเป็นพุทธบูชาน้อมเกล้าอุทิศถวายแด่พระพันปีหลวงโครงการบรรพชานี้นะครับก็เป็นความร่วมมือจัดขึ้นระหว่างสมาคมศรัทธาธรรมสถิตวัดหัวกระบือนะฮะเที่ยวไปมูไปกำไรชีวิตรวมถึงรายการของเราด้วย The People Show ช่อง 5 นะครับก็จะพาทุกท่านนะฮะได้ไปร่วมกุศลครั้งใหญ่ไปบวชปฏิบัติธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับช่วงนี้พักโฆษณากันครู่เดียวช่วงหน้าทุกผู้ชมเป็นกระแสจริงๆนะฮะเกี่ยวกับชาของประเทศจีนที่ตอนนี้เราเห็นตามห้างเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะชาผู่เอ๋อต้นตำรับเลยเพราะปลูกที่จีนผลิตที่จีนแล้วก็ส่งขายไปหลายประเทศทั่วโลกตำนานชากว่า 3,000 ปีเลยนะครับสักครู่เดียวครับ